ทุกคนรู้ไหมคะ กว่าที่เซียจะได้มาเป็น VTuber เนี่ยเซียผ่านอะไรมาบ้าง เกือบจะได้ไปโรงพักด้วยนะ ต้องบอกงี้ก่อนเซียเป็นคนที่เก็บตัวตั้งแต่เด็กค่ะ แล้วก็ตอนเด็กเนี่ยก็จะมีเพื่อนน้อยมากๆแบบสังคมติดลบเลย เวลาคุณพ่อคุณแม่เห็นเนี่ยก็จะบอกว่าเออเซียเป็นคนที่เก็บตัวแล้วก็อยู่แต่ในห้องชอบเล่นเกมอะไรแบบนี้ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเซียก็เดินไปบอกพ่อแม่ว่าแบบว่าเซียได้เป็น VTuber แล้วนะ แล้วก็วางเอกสารสัญญาดังบึ้งแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวก็ต้องไปกรุงเทพอีก จังหวะนั้นแหละ อืมพวกเขาช็อกหนักมากค่ะ แล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราสาวเราไปทำอะไร ที่เอาแต่อยู่ในห้องเนี่ยออกไปทำอะไร แล้วก็แบบว่าโดนหลอกมาหรือเปล่าโดนหลอกมาแน่เลยจนคิดว่าจะต้องไปแจ้งความแล้วแหละ <laughs> กว่าที่เซียจะอธิบายให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจว่าเออมันก็เป็นงานอย่างหนึ่งนะแทบแย่เลยเอาจริง ๆ คือเขาก็เป็นห่วงเซียแหละกว่าจะโดนแบบว่าหลอกไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าเออแต่พอหนูทำได้เนี่ยเขาก็เชื่อใจแล้วก็ปล่อยให้เออเห็นว่าเซียโตแล้วอะไรแบบนี้ เรื่อง VTuber ไม่หมดแค่นี้ ถ้าอยากฟังอีก sub ไว้นะคะ